รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ
ช่วงทัวร์ทำกิน สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์ม ฟาร์มเป็ดสดนครปฐม
สวัสดีครับผมสมบัติฟาร์มเป็ดนครปฐมนะครับวันนี้ผมเปิดร้านใหม่นะครับเดี๋ยวจะพาพวกสามตัวประหลาดครับ เดี๋ยวไปชิมเป็ดพะโล้แล้วก็มีอาหารต่างๆอีกหลายชนิดเลยครับเดี๋ยวจะพาดูร้านผมเปิดวันแรกนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ลูกสาวแม่
สวยมาก
ทำหน้าตาให้สดใสสิลูก
สดใสแล้ว
เนี่ย เป็นวันที่ ลูกกำลังรอคอยจะเจอเทพบุตรหรือเจ้าชายที่จะมา
อู้ ว้าย
ให้ลูกเลือกคู่
อู้
ตอนนี้ก็ครบเจ็ดวันแล้ว
โอ้โหครบเจ็ดวันแล้ว
อ่าพรุ่งนี้ก็ต้องเผาแล้วนะลูกนะ
โอ้ยังไม่ตายโอ้ลูกไม่ตาย
โอ้ย เออเหรอคะเออ
ตีของไปกี่เมือง
แม่น่ะไปตีฆ้องร้องเป่าให้ทุกทหารไปตีฆ้องร้องเป่ามาสี่มุมเมืองแล้ว
ว้าว โอ้โห
นี่คงจะถึงตลาดไทยแล้วล่ะ
โอ้โหแม่นั้นไปเป็นเมืองหรือตลาดขายผักนะโอ้โหไปก็ไปตลาดไทยเที่ยว
โอ้ยตอนนี้พอดีที่นั่นมันมีแต่คนต่างประเทศทั้งนั้น
ต่างประเทศ
เออไม่เป็นไรลูกเดี๋ยววันนี้ต้องแม่ตั้งใจว่าต้องมีผู้ชายเข้ามาหาลูกแน่นอนเลย
อยู่ตรงไหนนะ แม่รจนา โอ้สงสัยน่าจะที่นี่แล้วแหละ ไป
ทำหน้าตาตะเบิกบาน
โอ้โห
วันเนี้ยวันที่เราจะต้องมีคนมาแน่แม่แน่แม่แน่ใจแน่ว่าต้องมีเทพบุตรลงมาจุติ
อุ้ย แม่แม่แม่ ต้องมา อืมต้องมาแน่นะ
เอ้า ตายตาย
กลัวกลัวกลัว
เฮ้ย
แม่กลัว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 
อุ้ยแม่ก็กลัวลูกแม่ก็กลัว
กลัวมันเนี่ยนะ
กลัวลูกอ่ะ
อุ้ยลูกแม่ลูกแม่
อุ้ยตายตายเดี๋ยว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 นี่นี่เอ็งเป็นใครเนี่ย
โอ้ดูเดี๋ยวแม่เขามาไหมเนี่ยเออ
ข้าคือเงาะป่ามาจากป่าใหญ่ที่นู่น
โอ้
อุ้ยเงาะป่า
ยเพราะป่ามาจากป่าใหญ่ตัวชั่วลูกชั่วตัวดำอย่างนี้เข้ามาในเมืองของฉันทำไม
แต่ได้ข่าวว่าเมืองนี้ ได้ข่าวว่ากำลังจะเลือกคู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ลูกสาวข้ากำลังจะหาคู่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแก
ฉันอยากมีคู่ครองแล้ว
โอ้โหอยากมีคู่ครองไม่ดูสารภาพเองเลย
สารลูก
เออไม่ดูสารรูปเองเลยลูก
แม่
ลูกข้าไม่เอาหรอกไปกลับไปเลย
โอ้ยแม่แม่แม่
อะไรลูก
เอาเถอะเอาเถอะแปดวันแล้วแม่มีสินสอดป่ะ
ทำไม
เอามาจำเขาก่อนแม่
โอ้ยจะมาจับทำไมเดี๋ยวทำไมมันเป็นผีที่เจ็ดวันเน่าแล้วใช่ไหม
จัดวันเน่าแล้วเป็นผีจัดวันเน่าเอาเถอะยังไงก็มันมาแล้วมันไม่มีใครแล้วมีคนเดียวนี่แหละ
อ๋อ เหรอ
คว้าไว้ก่อนคว้าไว้ก่อน
อ๋อลูกกลัวไม่ได้
เดี๋ยวกลัวขึ้นคาน
ได้กว่า
รู้ว่าเอาเถอะเอาเถอะยังไงรีบคว้าไว้ก่อนนะ
เอางี้งี้เจ้าเงาะ ลูกสาวข้าน่ะพอใจในตัวเจ้าเขาบอกว่าอยากจะเลือกเจ้ามาเป็นคู่ครองเพราะเขาเห็นเหล็กในเจ้าเฮ้ย
อืม
ลูกลูกไหนลูกทอง
ลูกท้อง
เออของเจ้า
ลูกท้องสวย
เออ
รอ
ตกตรงลูกลูกกินมากี่เม็ดคะ
สามนะว้ายไม่ใช่
ลูกลูกกันมันจะเออเอออย่างนี้ค่ะเอางี้เองหาสินสอดอะไรมาก็ได้ที่จะเอาเป็นสินสอดเพื่อขอเป็นพยานขอลูกข้า
อื ม
มีไหม
เอาอย่างนี้ครับแม่ยาย
ว่ายังไงครับลูกพ่อลูก
มีร้านก๋วยเตี๋ยวที่เปิดใหม่
หืม
ชื่อกอหัวไก่
อืม
เปิดใหม่สาขาใหม่เดี๋ยวจะพาแม่ยายกับรจนาไปชิมดู
อุ้ยตายตายตื่นเต้นมากเลย
แม่แม่แม่ถามเขาก่อน
นี่ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้เขาไก่กลับมาอีกแล้วเหรอ
มาอีกแล้ว
ถามเขาก่อน
ไม่
มีตังค์จ่ายเขาป่ะ
ไม่เกี่ยว แม่จ่ายได้ถ้าหากเป็นกอหัวไก่นครปฐมนะแม่ชื่นชอบเป็ดพะโล้เขาอร่อย
อ๋อ โอ้ตกลงเราจ่ายให้เขาแล้วก็มาแล้ว
ไม่เป็นไรลูกลูกขายไม่ออกเดี๋ยวแม่ขายลูกให้เขาเองแถมเงินให้อีกด้วย
โอเคโอเค
อ่า
เออ
อุ้ยดีมากถ้าอย่างนั้นเราก็เองพาแม่ไปแล้วแม่จะยกลูกสาวให้ทันทีเลย ไปอยู่กับเขานะลูก
ไปเลย
ไปแล้วอย่ากัดเขานะ
ไม่กัดเขาอะเข้าสิงเลยแม่เอ้ย
ไม่ใช่ผีไปไปนะกอไก่นะ
อ๋อ
ไปแล้วเอาไก่ก๋วยเตี๋ยว
ไปไปเดี๋ยวเองพาแม่ไป
ไป
ไปเลย
โอ้ยอะไร อะไรอีกแล้วเนี่ยอะไร อ๋อนี่นี่เธอไอ้นี่นี่อะไรนะผีเสื้อสมุทรโอ้โหมาแต่ละตัวนี่
ไม่ใช่ วัดนี่วันละคดีนะคะ
ตายแล้วนี่อะไรนะนี่ตัวนี้มาหัวเทิงอีกแล้ว
วันละ
วันคดี
ไอ้ลูกไอ้ไอ้วิ่ง
คนใหม่ดูแล้วจะพามาเลี้ยงบอกว่าร้านบอสเปิดใหม่
วันเพิ่งจะเปิดเมื่อกี้นี่เองวันนี้เอง
เหรอตอนวันนี้มาประเดิมเลยอืม
เออ
กี่เม็ดนะลูก
ดาว
อะไรมาหรืออะไร
มานั่งโยกมาอยู่เดียวคืออย่างนี้ครับบอสโอ้นี่ละบอสอ่าร้านนี่ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เออเป็ดพะโล้กอหัวไก่
กอหัวไก่
มีอาหารไม่ต่ำกว่าสามสี่สิบอย่าง
โอ้โห
ลองแวะดูได้
คือพูด พูดง่ายๆกันพูดตรงๆเลยว่าเรายุบจากที่กำแพงเพชรมานี่
เออ
มาเปิดที่นครปฐมอยู่ตรงข้ามกับซอยวัดวังเย็น
ใช่ แล้วแล้วแล้วก็เพิ่มเมนูอีกมันมีหัวหมูพะโล้ด้วย
โอ้มีหูหมูด้วย
เออหัวหมูหูหมูมีหมด
โอ้ หัวหมูหูหมู
อาหารมีทุกอย่างเนี่ยให้ เจ๊น้ำเขาเล่าเลยว่ามีอะไรมั้ง
ตอนนี้เป็นคนทำ
เอาคร่าวๆก่อนเล่าทั้งหมดนะเพราะมีสามเกินสามสิบอย่าง
โอ้ อ๋อนี่นี่ นี่เขาคนทำอาหารอร่อยอยู่แล้วค่ะมีอะไรบ้างเมนูอะไรบ้างคะ
อ่า
วันนี้มีต้มแซ่บ
อ่าต้มแซ่บเป็ด
โทษนะคะ
แล้ว อ่าก็เล่าเป็ดนี่เอาเอาทำแค่คร่าวๆก่อน
อ๋อนี่เอามาให้ดูในวิธีว่าอ่าของเรามีหลายอย่าง
อ่ามันมีอาหารจานด่วนด้วยใช่ไหมอาหารจานด่วนมี
มีหมูป่าก็มี
หมูป่าก็มี
ปลาดุกก็มี
โอ้แล้วปลาพยูนมีไหมคะเนี่ย
มีครับนอนอยู่นี่ครับ หมูป่าอันตราย
อ๋อนี่หน้ามันหมูป่าจริงว่ะ
หมูป่านี่เหมือนหมูป่าหลวงพ่อคูณไหม
ทำไมฮะ
เหนียว
แม่
หมูป่านุ่มอร่อยต้มอร่อย
อ่าอ่า นี่ลูกเป็นคนชอบทาน เอ่อดูขนาดดูหน้าผากนะคะเป็นยังไงเป็นล้านๆเลย
อ๋อจบเถอะ
นะเอาบอสบอสเดี๋ยว ถามหน่อยว่าจากที่ยุบจากกำแพงเพชรมาเปิดที่นี่เออ
มันคือเพื่อคนเดินผ่านไปผ่านมาได้กินของถูกกัน
อ๋อบอส
แล้วที่มีทีเด็ดคือก๋วยเตี๋ยวเป็ดชามละยี่สิบ
โอ้โหก๋วยเตี๋ยวเป็ดชามละยี่สิบ
ชามละยี่สิบ
โอ้ยตายตายแล้วอย่างนี้เราจะได้กำไรตรงไหนคะ
ก็เป็ดของเราทำเองไง
อ๋อเราก็แบบว่า ช่วยเหลือคนที่แบบมีมีทรัพย์น้อย
ใช่แล้ว แล้วก็มีไก่ต้มน้ำปลาตัวร้อยแล้วเป็ดไทยตัวร้อย
โอ้ โอ
แล้วเป็ด้เชอรี่ตัว เท่าไหร่ ปักกิ่งตัวละ
ร้อยแล้วก็สามร้อยสี่สิบ
อ่ามีอะไร
อ๋อ
มีหลายราคา
มีมีหลายราคาเป็นเท่าไหร่บ้างนะคะ
อะไรเจ๊ แต่เริ่มต้นหนึ่งร้อยบาทเป็ดไทย
หนึ่งร้อยเป็ดไทย
เป็นไทย
อ่าหนึ่งร้อยบาทเป็ดพะโล้นะ
อ่า
อ่าแล้วก็มี
ก็มีสองร้อย
สองร้อยเป็ด
ก็มีสามร้อยกว่า
สามร้อยกว่าก็มีมีเป็ดแล้วก็มีไก่ไหมคะ
นี่
อ๋อ
มีทุกอย่างเลย
เอ๊ะ นี่เจ๊ไก่นี่มีไหม
มี
มารูปร่างเหมือนเจ๊ไก่
แล้วต่อต่อไปดีไม่ดีไม่แน่อนาคต ร้านของเราเนี่ย
เรามีนี่
คนท้องอาจจะได้กินฟรีก็ได้นะ
ไอ้อะไรไก่ต้มน้ำปลาใช่ไหม
อ๋อไก่ต้มน้ำปลาก็มี
แล้วสูตรที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นเพราะเมื่อก่อนจะมีคนแบบว่าแอบอ้างเยอะทีนี้เราก็เลยยุบมาเหลือสาขาเดียวเพราะเราทำไม่ไหวงานเราเยอะ
ฮะ อ๋อ คือเราควบคุมไม่ได้ไม่ไหวเพราะว่างานมันยุ่ง
ไม่ได้ ก็เลยมาเปิดใกล้ๆฟาร์มเป็ดนี่แหละ
อ่าก็เลย
เพื่อให้คนแถวจังหวัดนครปฐมได้ของถูกแล้วคนเดินผ่านไปผ่านมาปั๊บ
อ่า จะได้รู้อ่า
จะได้รู้ว่าอ่ามีฟาร์มเป็ดอยู่ตรงนี้ตรงนี้อ่าจะได้เป็ดอาจจะซื้อเป็ดสดมาเพื่อเลี้ยงลูกค้าหน่อยลูกค้าซื้อเป็ดสดปั๊บ
อ่า
แล้วลูกค้าแวะได้ชิมของถูก
เพราะว่าอ่าบางทีเนี่ยลูกค้าเคยกินเป็ดพะโล้หรือว่าเคยทานเป็ดพะโล้เป็นประจำที่ก่อนที่ขายก่อนที่จะยุบขายอยู่
ใช่
ทีนี้เขาเอ๊ะทำไมเป็ดพะโล้กองไก่หายไปไหนหรือว่าแต่นี้ว่าเรามาเปิดเป็นร้านเดียวเลยสาขาเดียว
ใช่ เออเพื่อไม่ให้แอบอ้างแล้วอีกอีกข้อหนึ่งเราจะอย่างนี้นะ
ไงคะ
สอนสูตรฟรี
โอ้
แต่ว่าต้องมาชิมที่นี่ก่อน
มาชิมที่ร้านนี้
ถ้าเกิดว่าไม่อร่อยไม่ต้องไม่ต้องเอาสูตรไป
ไม่ต้องมา อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าอร่อยปั๊บ มาฝึกที่นี่เลยที่ร้านนี้
เอาสูตรเอาสูตรเอาสูตรไปได้เลย
อ่า
ถ้าชิมไม่อร่อยเอาเสื้อกั๊กถ้าอร่อยเอาสูตรไปครบชุด
โอ้โหกัก กักก็เจ้าดิกักอะ
เสื้อกั๊กก็ต้องใส่ไทยด้วย
มั่ว คนละกักดิ นี่
อ๋ออันนี้ถามถามพี่ชื่ออะไรนะคะ
คือชื่อน้ำเจน้ำแล้วคนคนสอนสูตรก็
อ๋อเจ๊น้ำนี่เย็นนะ
อะไรครับ
อีกคนหนึ่งจะเป็นคนนี้
เอาน้ำอ่ะฮะ
คนสอนสูตรคือจะเป็นเจน้ำเป็นสอน
เจ๊น้ำเพราะว่าเขาเชี่ยวชาญเรื่องทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่แล้ว
ใช่เพราะเราให้เวลาเราสอนเขาไปแล้วไม่ว่าแล้วเขาจะ
อ่า ได้แล้วก็เขารู้สูตรรู้อะไรอยู่แล้ว
ใช่
อร่อยอยู่แล้วสูตรก็
แล้วเราเราเราไม่มีกักสูตรแต่แต่ว่าต้องมาชิมที่นี่ก่อน
ไม่มีกั๊ก บางคนก็ไม่ได้ผ่านก็ไม่ได้กินแต่ถ้าคนที่อยู่
อ่า
จะไปราชบุรีกลับจากราชบุรีจะเข้ากรุงเทพก็แวะซื้อแวะกินข้าวอ่ะ
ทางผ่าน
พอเลยขาเข้านครปฐม ร้านเดียว
อ่า
เลยเลยห้างแมคโคร
มานิดนึง
นิดนึงแล้วแทางซ้ายมือจะมีป้ายเขียนว่า
แล้วมีบอสทุกแบบเดินตัวเอ่อครับสุดยอดอย่างเงี้ย
สมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดจังหวัดนครปฐมเราจำหน่ายเป็ดสดไก่สดเครื่องในจัดส่งทั่วประเทศและก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้กอหัวไก่พร้อมอาหารตามสั่งหลากหลายเมนูสาขาใหม่สาขาเดียวในจังหวัดนครปฐมตรงข้ามวัดวังเย็นเยื้องแมคโครมานิดเดียวเราไม่ได้ขายแค่เป็ดไก่เรายังมีรายการทีวีรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ช่วงทัวร์ทำกินทุกวันพุธเวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงสามโมงเย็นเราจะพาทัวร์สร้างตัวสร้างอาชีพและจะสนุกสนานกับทีมงานตลกโจ๊กเกอร์วาไรตี้ยังมีศิลปินตลกสลับสับเปลี่ยนกันมาสร้างความสุขสนุกสนานในรายการอีกมากมายทางททบห้าและดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube เป็ดน้อยไทยแลนด์ เรารับจัดโชว์ศิลปินนักร้องดาราตลกลิเกแดนเซอร์มีเงินน้อยเงินมากไม่เป็นไรมาคุยกับเราได้รับรองท่านจะไม่ผิดหวัง